แล้วก็จะเดินไปที่ตู้เย็นก็บอกว่าอยากเดินหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ อยากเปิดตู้เย็นก็ ยกไปจับ ดึงหนอ ทีนี้เห็นไข่ที่วางอยู่ ก็บอกว่าเห็นหนอ อยากหยิบหนอ ยกไปหยิบ ยกขึ้นมา ทีนี้ก็จะปิดตู้เย็นก็ปิดหนอ ยกลงปล่อย อย่าปล่อยไข่นะปล่อยแต่มือ
เดี๋ยวไข่หล่น
ตอนเขาปล่อยไข่อะ แล้วก็ ทีนี้ก็ จะทำอะไรต่อ ทีนี้ก็จะเดินไปหยิบชาม ก็อยากเดินหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เห็นชามกับส้อมพูดว่าเห็นหนอ อย่าเพิ่งหยิบ เห็นหนอ แล้วก็ จะหยิบก็ยกไปหยิบ ยกขึ้นมา ทีนี้ก็อะไรต่อ
ผู้กำกับดูนะเนี่ย
อยากตอกไข่นะ ก็ตอกหนอ ตอกหนอ
ป่านนี้แตกเละที่มือแล้วค่ะ
แล้วก็จะทิ้งไข่ก็อยากทิ้งหนอ ยกไปทิ้ง
น้องถ่ายพี่ถ่ายวิดีโอน้องถ่ายรูปนะเดี๋ยวเรามาโคกัน
ยกลงปล่อย ต่อไป อยากตีไข่นะ แล้วก็ ยกไปจับจับส้อม คนหนอ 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 ต่อไปก็
ตกลงทำไข่เจียวหรือไข่ข้นเนี่ย
เจียวมันคือในกระทะไม่ใช่เหรอ ตีหนอ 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 ต่อไป ยกทีนี้จะวาง เพราะว่าเราจะไปหยิบกระทะก็ยกลงวาง ยกลงปล่อย ทีนี้ก็พอไม่ต้องใส่แล้ว
เขาแบบธรรมชาติเขาไม่ชอบปรุง
ตอนแรกมีหมูสับเนี่ยไม่เกี่ยว ทีนี้เห็นกระทะพูดว่า เห็นหนอ อยากหยิบหนอ ยกไปหยิบ ยกขึ้นตั้ง ยกลงปล่อย ทีนี้พอเราตั้งกระทะแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเปิดแก๊ส
พวกเราต้อง imagine ตามนะเพราะว่า
ใช่ต้อง imagine ต้องมีจินตนาการสูง
ตู้เย็นมันก็อยู่ข้างหน้ากระทะมันก็อยู่ข้างหน้าเตามันก็อยู่ข้างหน้า
แล้วเดี๋ยวชามมันก็จะอยู่ข้างหน้ากินไม่หมดเลย
ทุกอย่างมันอยู่ข้างหน้าหมด
ทีนี้ก็อยากเปิดหนอ ก็ยกไปจับบิดหนอ นี่
ขออีกที
ยกไปจับ แปะ เอาบิดหนอ
เดี๋ยวก่อนมันไม่ติดจะเปิดแก๊สหรือยัง
นั่นแหละติดแล้วละกันแล้วก็ยกลงปล่อยทีนี้ก็ อะไรอะเทจะทีนี้เห็นน้ำมันก็พูดว่าเห็นหนอ ยกไปจับ ยกขึ้นมาทีนี้ฝามันก็ยังไม่เปิดใช่ไหมแล้วก็อยากเปิดหนอ ยกไปจับเปิดหนอ ยกลงปล่อยปล่อยมือก่อน <laughs> ทีนี้ก็อยากเทหนอ ยกไปเท
โอ้โหไข่ลูกเดียวน้ำมันขวดหนึ่ง
ยกไปเท แล้วก็ทีนี้ก็จะวางอยากวางหนอ ยกไปวางปล่อยหนอ ไม่ต้องทวงแล้วนะเดี๋ยวไม่จบทีนี้ก็อยากทอดหนอเราก็ต้องไปหยิบตะหลิวก็ใช่ไหมแล้วก็เห็นตะหลิวแล้วก็พูดว่าเห็นหนอ ยกไปจับยังไม่จับ ยกไปจับยก มาวางทีนี้ก็ปล่อยหนอทีนี้ก็เราก็จะไปหยิบไข่ ไปหยิบชามไข่ ก็ยกไปจับยกขึ้นมาเท หนอ เทหนอมีเสียงด้วย ทีนี้ก็จะเก็บ
เสียงปวดฉี่
มันอะแดปได้ ทีนี้ก็เราจะเอาไปเก็บก็ยกไป วาง ยกมา ยกมาแล้วกันทีนี้ก็จะทอดอยากทอดหนอ
มันไม่แล้ว
แล้วก็ยกไปจับทอดหนอเจียวหนอ ทีนี้ก็พอมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหมเราก็ต้องกลับไข่อยากกลับหนอ กลับหนอ กลับหนอ ทีนี้ พอเหอะทีนี้พอมันสุกใช่ไหมเราก็ เห็นหนอเห็นหนอทีนี้ก็ พอมันสุกก็ต้องอยากปิดแก๊สอยากปิดหนอ ยกไปจับปิดหนอ ยกลงปล่อยทีนี้ก็ หยิบจานยกไปหยิบ ยกขึ้นปิดแก๊สแล้ว
ใช้ชามใช้ชาม
ไอ้นี่น้ำยาล้างจานหมด
โอเคมีเหตุผล
เดี๋ยวจะโดนแซวกลุ่มนั้นน่ะทีนี้ก็ อะไร ยกไปตัก ยกขึ้นมาเท หนอทีนี้ก็หอมหนอ หอมหนอ อยากรับประทานหนอ
ยิ่งแล้วใหญ่แล้วทำไมรู้ไหมแรกๆก็ใช้ตะหลิวอยู่ดีๆแต่ยกไปตักเอาช้อนตีดเดียวตักไข่อยู่นะ ใช้ได้ไหมผ่านไหมผ่านไหม เพื่อนๆผ่านไหมอ่ะผ่านอ่ะถือ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ครัวมันเล็กไปหน่อยเนาะทุกอย่างมันออกตรงนี้หมดเลย ไม่ไข่ฟองเดียวแต่ใช้น้ำมันขวดหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูถอด